วัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนมาค่ะวันนี้เดี๋ยวอ้อยจะพาเพื่อนมาแกงส้มปลาเนาะค่ะใส่ผักหวาน ค่ะอันนี้ผักหวานเก็บอยู่ข้างบ้าน พอดีฝนตกตอนไปเก็บเลยบ่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งบ่ได้หาเพื่อนๆไปเก็บ แกงส้มปลาใส่ผักหวานอันนี้ใบมะขามอ่อน ปลาหอม อันนี้ พริกแกงตับ <laughs> แกงยำมะเร็งเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ มาค่ะยายอ้อยเอาเคียงใส่นั่นก่อน ยายอ้อยต้มน้ำร้อนไว้แล้วจะฟดแล้วนี่ นี่ค่ะ ยายอ้อยเอาเคียงแกงใส่กันเด้อจ้าเพื่อน สีแดงๆเผ็ดเด้อค่ะเพื่อนวันนี้แกงใส่พริกเด้อเพราะว่ายายอ้อยบ่กิน <laughs> แกงให้ตะพบตะพบนะแกงให้ตะพบล้างซากใส่ก่อนจ้ะ เอาน้ำล้างโคกใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวอ้อยจะหาเพื่อนๆมาแกง โอ้ยเห็ดมือเดียวอีกแล้วล่ะเพื่อนๆ น้ำล้างโคกกันเด้อค่ะ อึ๊บเห็นน้ำ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อยเขาเปิดหน้าต่างก่อน ผมมาเปิดให้เห่าเลยไปนั่งเฉยอยู่ ให้ละซ้อน เขาจะซ้อนกระวางมาได้ ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่รสดีอย่าไว้ใส่หมดทุกอย่างเด้อค่ะเพราะว่าตาพบกินคนเดียว <laughs> อย่าไว้พบกินจ้ะ ใส่รสดีแล้วอันนี้ก็ผงนัว ค่ะ นี่ อะไรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาใบมะกรูดค่ะ เฮ็ดคนเดียวด้วยจ้ะเพื่อนแกงบ้านๆมาได้ที่หั่นนี่ยังอาหิมลงไปซะนี่เลยค่ะ แกงส้มปลาใส่ผักหวานแกงส้มผักหวานใส่ปลาเนาะวันนี้อย่าอ้อยอย่าใบมะขามอ่อนใส่เลยค่ะเพื่อน แล้วก็จะเอาปลาลงเลยค่ะเพื่อน น้ำเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวอ้อยคอยเคลียร์ปลากัน รอให้ปลาสุกก่อนนะคะเนาะไม่แน่รอสุกแล้วใส่ผักหวานเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วอย่าอ้อยเฮ็ดเตาแก๊สจ้ะเพื่อนๆมารอเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ รอให้ปลาสุกแล้วก็จะใส่ผักหวานค่ะ แกงส้มปลานะคะเนาะแกงส้มปลาใส่ผักหวานใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ ใส่น้ำปลาเด้อค่ะเพื่อนๆ ลืมน้ำปลา พอบ่ <laughs> ใส่น้ำปลา คนจ้าเพื่อนๆ โอ้ย สีเด้ เป็นตาแซ่บแท้ แต่ว่ายายอ้อยกินบ่ได้หรอกค่ะ บัดนี้ก็เอาผักหวานใส่ไว้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ใส่ปลาร้า น้ำปลา ชูรส รสดี แล้วก็นี่ก็ปลาสุกแล้วเนาะค่ะ ปลาสุกแล้วก็เอาผักหวานใส่ แล้วก็คน ให้ตาภพคนให้มันเนี่ย ยายอ้อยทายกัน เตะผักหวานลงค่ะ แต่ปลาสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักหวานใส่แล้วก็ไอ้นี้เนาะค่ะเนาะ พอมาปลาสุกแล้ว ผักหวานใส่แล้วก็เอาออกเลยค่ะเพื่อน โอ้ย เดี๋ยว มันฮ้อน มันฮ้อนจ้ะ นี่ค่ะ แกงส้มปลา เขาเอิ้นปลาอิหยังฮู้ค่ะเพื่อนๆ ปลาขาวบ่
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยว่าซั่นค่ะ ใส่ผักหวานเนาะค่ะเพื่อนๆ แกงส้มปลา เห็นบ่ค่ะ แกงส้มปลาใส่ผักหวานเนาะค่ะเนาะ หอนี้ พอแล้วล่ะจ้ะ เพื่อนๆ สุกแล้วจ้า คราวนี้ละจ้าเพื่อนๆ มากินกับตาภพเด้อจ้ะ เพราะว่ายายอ้อยกินบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันมีพริก <laughs> ตอนนี้ละค่ะ เดี๋ยวตาภพปิดแก๊สก่อนค่ะ